พระคุณของแม่นาง ที่ช่วยชีวิตข้าพเจ้าไปครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ข้าพเจ้าขอยอมเป็นทาสรับใช้แม่นาง จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพเจ้าน่ะยังไร้คู่เดียวดาย ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอถือโอกาส เชิญแม่นางไปดำรงตำแหน่งพระแม่เมืองแห่งเมืองยาสิทธินคร
พระแม่เมือง ข้ารับไม่ได้หรอก ข้ายังเด็กอยู่ จะไปเป็นแม่ท่านได้ยังไง ข้าไม่บังอาจหรอก
หาไม่ได้แม่นาง พระแม่เมืองน่ะหมายถึง การเป็นอัครมเหสี ตกลงไหม
มเหสี มเหสีคืออะไร
<laughs> เป็นเมียนะแม่นาง
เมีย หมายถึง อุ้ย ข้ายังตกลงอะไรไม่ได้อะ ข้ายังมีญาติผู้ใหญ่ที่เคารพอยู่อีกตั้ง11 คนน่ะ
โอ้โห ญาติผู้ใหญ่ของแม่นางอยู่ที่ไหนล่ะ เราจะไปขออนุญาต
กำลังเล่นน้ำอยู่ในลำธารโน่นแน่
แล้วพวกเราเร็วๆเข้า ขึ้นจากน้ำได้แล้วมีประชุมด่วน ทุกคนห้ามขัดข้อง ห้ามขาดประชุมเด็ดขาด เร็ว